สวยมากค่ะ
อืม
แล้วก็พอใจคุณหมอก็พูดเก่งแล้วก็บริการดีทั้งคลินิกเลย
อืม เปลี่ยนยังไงบ้าง
เปลี่ยนเปลี่ยนมากค่ะหน้าสวยขึ้นเลย
<laughs> อืม หน้าสวยขึ้นเลยชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
คือมันได้ความละมุนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะจากที่หน้าตอบแบบดูแก่อย่างเงี้ยก็ดูแบบเด็กมีตรงนี้แล้วก็
ขมับ
ตรงใต้ตานิดนึง
ค่ะหน้าแก้มเนาะ เอ็นหน้าแก้มเนาะ
ค่ะหน้าแก้มแล้วก็หน้าผากนิดนึง
หน้าผากนิดนึง แล้วก็แก้มตอบเอาไหม
เอาค่ะ
เอาเนาะ แล้วก็ร่องแก้มใช่ไหมลูก
ค่ะ
คางนิดนึงไหม
คางนิดนึง
อืม ผิวเปลี่ยนไหม ผิวเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะมันจะอมชมพูไปเลย
อืม
แต่พูดยังไม่ค่อยได้เพราะมันแบบ
พูดตึงใช่ไหมแต่เพราะ
ตึงมากหมอเติมให้เต็มมาก
ใช่ เพราะอันนี้แบบเผื่ออายุแบบกลางๆเนาะน้องบอกว่าไม่เอาแบบไม่เอาแบบไม่เอาล้นๆนะพี่หมอเอาแบบ
ใช่ค่ะ
พอดีพอดีให้หนูก่อนเพราะหนูครั้งแรกด้วยนะคะ ก็ตัวเล็กนะสี่สิบห้าแต่ก็มีไขมันให้หมอสุดยอดมาก เก่งเก่งอดทน แล้วเป็นไงเจ็บอย่างที่คิดไหมลูก
คิดไว้ว่าเจ็บเยอะแต่พอมาทำมันไม่เจ็บอย่างที่คิด